สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะ กับดิฉัน THANAWAN PANTHACHOT นะคะ เรากลับมาเจาะลึกบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อนะคะ หลังจากในช่วงเช้าที่ผ่านมาดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้พักตัวลงไปวันนี้ rebound ขึ้นมา แล้วก็ปรับตัวอยู่ในแดนสีเขียวไปต่อค่ะ จนมาจนถึงนาทีนี้ปิดในช่วงครึ่งเที่ยงนี้นะคะ SET Index ไทยปรับตัวบวกขึ้นมาแล้วถึง 9 จุดค่ะคุณผู้ชมคะดัชนีทะยานขึ้นมาในช่วงเช้าวันนี้ค่อยๆทำจุดสูงสุดใหม่ของวันนะคะ บวกขึ้นมาล่าสุด 9.44 จุดค่ะยืนที่ 1,533.97 จุดค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้า 19,000 ล้านบาทนะคะ ส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ AOT มาเป็นอันดับ 1 บวกขึ้นมา 3% กว่า ตามติดด้วยตัวของอิชิตันบวก 6% กว่านะคะทำจุดสูงสุดใหม่ราคาล่าสุด 29 บาทค่ะ ตัวของ KTB บวกขึ้นมาเล็กน้อย TMB ค่ะ หลังจากที่ผลประกอบการออกมาดีนะคะ ก็ทำให้ ราคาบวกขึ้นมาต่อเนื่องจริงๆ ล่าสุดค่ะ ขึ้นมาอีก 2% นะคะ และ PTTGC ราคาไม่เปลี่ยนแปลงที่ 68 บาท 50 สตางค์ค่ะ ไปดูที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันนะคะ ไปดูตลาดหุ้นฟิวเจอร์กันหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเปิดทำการซื้อขายในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปในช่วงภาคบ่ายและค่ำคืนนี้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตอนนี้บวกขึ้นมา 10 จุดค่ะ NASDAQ บวกเล็กน้อย S&P ติดลบลงไปค่ะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปส่วนใหญ่นะคะฟิวเจอร์ยังคงอยู่ในแดนสีเขียวค่ะ มาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ โตเกียวในช่วงภาคเช้าย่อลงไป 15 จุดค่ะ สิงคโปร์บวกขึ้นมา 7 จุด ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 17 นะคะ เวทไต้หวันลงไป 84 จุดค่ะ อินโดนีเซียบวก 52 มาเลเซียลงไปเล็กน้อย และโซลขึ้นมาได้ เล็กน้อยค่ะ ดูแนวโน้ม SET Index ไทยตอนนี้ 1,533 จุดแล้วนะคะคุณผู้ชมคะจะมีโอกาสไปต่อได้อีกไกลขนาดไหนนะคะ ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันค่ะ อยู่ในรายการกับเรานะคะ ท่านเป็นนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุน และตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ตลาดหุ้นไทยนะคะยังคงเขียวได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ต่างชาติก็ดูเหมือนจะยังซื้อต่อเนื่องและเซ็ตก็ขึ้นมา 1,533 จุดแล้วนะคะ
ครับ
มุมมองของคุณธีรศักดิ์มองว่าใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องพักฐานหรือยังคะ
จริงๆเรามองว่าในแง่ของการขึ้นนะครับของ SET Index เนี่ยเหนือ 1,500 ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงนะครับที่จะถูกขายทำกำไรนะครับแต่ก็ยังเดินหน้าเนี่ยขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับทีนี้
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
คีย์หลักนะครับที่นักลงทุนเนี่ยต้องระวังนะครับหรือคนที่กำลังเก็งกำไรอยู่เนี่ยต้องระวังนะครับก็คือ เมื่อวานนี้นะครับตัวของ SET Index เนี่ยมีการย่อตัวนะครับลงไปทดสอบแนวรับสำคัญนะครับของการขึ้นในรอบใหม่นะครับที่บริเวณ 1,525 จุดนะครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราดูตัวของชาร์ตนะครับแนวโน้มนะครับจะพบว่า แนวรับนะครับที่ 1,525 ตรงนี้นะครับมันจะเป็น
ค่ะ
แนวรับในระยะสั้นนะครับของ SET Index ซึ่ง ถ้า SET Index นะครับยืนเหนือ 1,520 จุดไม่ได้นะครับความเสี่ยงในแง่ของแรงขายต่อเนื่องถัดจากนี้เนี่ยน่าจะมีอยู่
ค่ะ
นะครับโดยที่เราเนี่ยคาดว่าตัวของ SET Index เองนะครับถ้าหลุด 1,520 นะครับจะมีโอกาสย่อลงมาแถวๆ 1,500 เป็นแนวรับสำคัญนะครับสำหรับ
ค่ะ
การย่อตัวในช่วงสั้นครับผม
1,525 หากหลุดนะคะ 1,520 ถ้าหากหลุดลงมา 1,500 ในช่วงระยะสั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ด้านบนล่ะคะ อัพไซด์ด้านบนตอนนี้
ในแง่ของตัว upside ของ SET Index เองนะครับก็ถือว่าอาจจะยังไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่ามีแนวต้านหลักเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
1,550 นะครับเป็นแนวต้านสำคัญในรอบนี้นะครับหลังจากที่ทะลุผ่านกรอบขาขึ้นนะครับซึ่งเราดูว่าตรงนี้เนี่ยบริเวณ152 1,515 นะครับ 1,520 ตรงนี้เนี่ยเราดูเป็นจังหวะของการขายออกไปแล้วนะครับ การทะลุตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น stage ของการเก็งกำไรในระยะสั้นแล้วก็ต้องคุมจุด stop loss เอาไว้ด้วยนะครับเพราะนั้น key หลักนะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรอยู่ก็คือ 1,525 นะครับที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีการทดสอบอยู่ถ้า ในช่วงวัน2วันนี้นะครับหลุด 1520 นะครับจะเป็นสัญญาณขายทางเทคนิคครับผม
ค่ะแล้วก็ถ้าหลุดแล้วลงไปลึกไหมคะ
ในแง่ของตัวความเสี่ยงนะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าเราดูในแง่ของภาพที่เป็นระยะยาวหน่อยนะครับของกรอบขาขึ้นเนี่ยของ SET Index เองนะครับจะพบว่าแนวต้านที่ 1,540 นะครับหรือ 1,550 ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นแนวต้านสำคัญของปีนี้เลยนะครับเพราะว่าในแง่ของตัวทิศทางขาขึ้นใหญ่นะครับในอดีตเนี่ย
ค่ะ
ช่วงของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของ SET Index นะครับถ้าไม่ดูตัวของการขึ้นอย่างรุนแรงนะครับในช่วง ปลายปี 2012 นะครับจะพบว่าเมื่อ SET Index นะครับมาทดสอบแนวต้านของกรอบขาขึ้นนะครับที่มีแนวรับนะครับอยู่ที่ 1,250 นะครับเป็นแนวรับสำคัญตรงนี้เนี่ย แนวต้านนะครับของกรอบขาขึ้นตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,540 ถึง 1,550 เท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าอาจจะเป็นจุดสูงสุดของปีนี้
มีโอกาส ค่ะ แล้วถ้าจะมีโอกาสผ่านไปได้ไหมคะต้องมีอะไรมา support บ้างคะ
ผ่านไปได้นะครับต้องดูตัวเลขในแง่ของตัวผลการดำเนินงานนะครับของ
ค่ะ
SET Index นะครับซึ่ง มี indicator ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอาจจะเป็น indicator ที่นักลงทุนไม่ค่อยพบเห็นกันนะครับเพียงแต่ว่าเอามาปรับแต่งค่านะครับก็คือถ้าเราดูง่ายๆก็คือตัวของค่าเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับของ
ค่ะ อืม
เส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับ
อืม
ก็คือคล้ายๆกับ Bollinger Band
โอ้
นะครับเพียงแต่ว่าเรามาปรับแต่งค่าให้เป็นระยะยาวขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับในแง่ของความ
ค่ะ
สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับเมื่อตัวของ Set Index นะครับขึ้นไปทดสอบ เราดูในอดีตก่อนนะครับเมื่อ Set Index เนี่ยลงมาทดสอบแนวรับนะครับของกรอบ เป็นเหมือนกับแนวรับสำคัญของเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับที่เป็นกรอบด้านล่างนะครับ จะมีการดีดตัวเนี่ยเกิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวของ Set Index เองเนี่ยขึ้นมาทดสอบเป็นเหมือนกับแนวต้าน
ด้านบน
ใช่ครับ เพราะนั้นความเสี่ยงต่อจากนี้ไปนะครับของ Set Index เนี่ยเราเชื่อว่าเมื่อขึ้นมาทดสอบตรงนี้เนี่ยมักจะมีแรงขายเกิดขึ้น นะครับเพราะนั้นความเสี่ยงก็คือ
ค่ะ
ต้องระวัง
แล้วเส้นนี้มีโอกาสขยับขึ้นไปไหมคะ
มีครับแต่ว่าในแง่ของเส้นเนี่ยมันเป็นเส้นค่าเฉลี่ย200วัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นระยะเวลามันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับก็คือ 1-2 อาทิตย์เนี่ยถึงจะเริ่มมีผลนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าในภายในสัปดาห์นี้เนี่ย 1,200 1,520 นะครับ
ค่ะ
เป็นแนวต้านยังมองเป็นแนวต้านอยู่
แนวรับ แนวต้านนะตอนนี้ 1,000
นะครับในแง่ของตัวกรอบตรงนี้นะครับผม
อ๋อตอนนี้ 1,533
ใช่ครับเพราะนั้นถ้าหลุด 1520 ลงไปเราเชื่อว่าภาพของแรงขายน่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ความแข็งแกร่ง หรือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเมื่อไปทดสอบตัวของ
ค่ะ
แนวต้านที่เป็น standard deviation ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มักจะมีแรงขายเกิดขึ้นเพราะนั้นต้องระวัง
ค่ะก็คือ ต้องระวังเชิงเทคนิคนะคะแล้วก็ทฤษฎีเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าในแง่ของโลกความเป็นจริงมันจะมีความเป็นไปได้บ้างไหมคะคุณธีรศักดิ์คะที่ว่าอาจจะมีปัจจัยอะไรมาทำให้แบบ
ก็สิ่งที่ ได้ครับ
ไปต่อได้
ถ้าเราดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในตลาดต่างประเทศนะครับตัวนี้เรามาดูตัวของตัวตลาดอินโดนีเซียนะครับเมื่อตัวของดัชนีหุ้นจาการ์ตานะครับขึ้นไปทดสอบตัวของ
ค่ะ ค่ะ
standard deviation ตรงนี้นะครับที่เป็น top นะครับผมก็มีแรงขายออกมานะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็กำลังขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราเชื่อว่าในระยะสั้นนะครับสัปดาห์นี้อาจจะมีแรงขายเกิดขึ้น
อืม อืม
นะครับรวมไปถึงตัวของตลาดหุ้นฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อมีการทดสอบตัวของแนวต้านที่เป็น standard deviation ตรงนี้นะครับมักจะมีแรงขายเกิดขึ้นเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังในสัปดาห์นี้ก็คือ 1,520 นะครับถ้า
ค่ะ
Set Index ยืนไม่ได้นะครับความเสี่ยงในแง่ของแรงขายต่อเนื่องเนี่ยน่าจะมี
ค่ะแล้วจะหลุด
นะครับ
1,500 ไหมคะ
ระยะยาวเชื่อว่ายังมีโอกาสนะครับแต่ว่าระยะสั้นคงยังดูแนวรับที่
ค่ะระยะยาว
1,500 เนี่ยจะมีโอกาส rebound ก่อนนะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้หุ้นที่ถืออยู่ในพอร์ตเอายังไงต่อดีนะคะช่วงหน้าค่ะเปิดสายให้ปรึกษากันสดๆกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะรวมถึงใครที่หาจังหวะในการลงทุนด้วยนะคะก็มีหุ้นมาแนะนำกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss นะคะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะที่มองว่าความเสี่ยงที่เซ็ตนั้นใกล้จะพักฐานใกล้จะหมดรอบในระยะอันสั้นนี้ก็มีสูงเหลือเกินนะคะแต่ว่าภาพในระยะยาวก็ยังคงมีโอกาสที่จะถึงแม้จะย่อตัวก็ไม่น่าจะหลุด 1,500 ในช่วงเร็วๆนี้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในจังหวะนาทีนี้เองนะคะเซ็ต 1,533 ค่ะ
ครับ
จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงสำหรับนักลงทุนที่มีทุนอยู่ตอนนี้คะ
ก็จริงๆเราดูขายตั้งแต่ยังไม่ทะลุ 1,500 นะครับตรง
ค่ะ
1,515 1,520 ก็ดียังคงเป็นจุดที่น่าขายอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในแง่ของตัวภาพรวมหรือว่าพฤติกรรมในตลาดเนี่ยเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในหุ้นรายตัวอยู่นะครับซึ่งในแง่ของตัวหุ้นรายตัวนะครับมันก็ยังมีหุ้นหลายๆตัวนะครับที่เริ่มเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของการฟื้นตัวนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
ราคาที่ลงไปลึกๆนะครับซึ่งตัวที่เราสนใจนะครับในวันนี้เนี่ยตัวแรกนะครับจะเป็นตัวของ
อืม
AKR นะครับหรือว่าตัวเอกรัฐนะครับ
ค่ะ
Engineering นะครับ ตัวของ AKR นะครับภาพของการเคลื่อนไหวนะครับในวันนี้เนี่ยเกิดสัญญาณฟื้นตัวนะครับทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยสร้างฐานนะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย แนวโน้มนะครับหรือทิศทางของ AKR นะครับ มีโอกาสที่จะขยับนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1.35 ถึง 1.40 ได้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
จุด stop loss ในแง่ของการเก็งกำไรนะครับแนวรับสำคัญนะครับที่ต้องจับตาก็คือ 1.20 นะครับถ้า
ค่ะ
AKR หลุด 1.20 ลงไปนะครับความเสี่ยงก็คือจะมีโอกาสลงไปทดสอบ 1.15 อีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นการเก็งกำไรนะครับในตัว
ค่ะ
AKR นะครับขอจุด stop loss ถ้าหลุด 1.20 ลงไปครับผม
ค่ะอันนี้เป็นหุ้นที่จะเป็นการลงทุนในระยะสั้นนะคะ
เป็นการเก็งกำไรนะครับ
เก็งกำไรนะคะแล้วก็อย่าลืมตั้งจุด stop loss ค่ะ 1.20 จุด stop loss นะคะ
ใช่ครับแนวต้านก็
ค่ะ
1.35 กับ 1.40 นะครับจะเป็นแนวต้านสำคัญส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะของการฟื้นตัวนะครับแล้วก็เริ่มมีเรียกว่าเม็ดเงินเนี่ยไหลกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ราคาหุ้นนะครับไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแง่ของการเข้าซื้อในช่วงนี้นะครับหรือว่าแรงซื้อเก็งกำไรที่เกิดขึ้นใน
ค่ะ
รอบนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการคาดการณ์นะครับผลการดำเนินงานที่จะประกาศนะครับซึ่ง
อืม
ดูจากเม็ดเงินที่เข้ามานะครับอาจจะมีข่าวดีนะครับอาจจะมีข่าวดีนะครับตัวนั้นก็คือตัวของ
อืม
GFPT นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะของการย่อตัวลงมานะครับเข้าใกล้แนวรับนะครับที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับแล้วก็ฟื้นตัวเนี่ยขึ้นมาได้นะครับซึ่งทิศทางขาขึ้นนะครับของตัว GFPT เนี่ยจะมีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 14.50 ถึง 15 บาทนะครับแล้วก็ภาพใหญ่มีโอกาสขึ้นทดสอบบริเวณ 16 บาทได้นะครับก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจในแง่ของการเก็งกำไรในเรื่องของตัวผลการดำเนินงานที่จะประกาศ
ค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะประกาศช่วงไหนคะ
ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณปลายเดือนนี้ถึงกลางเดือนหน้านะครับซึ่งดูแล้วเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยน่าจะมีการคาดหวังว่าทิศทางน่าจะออกมาดี
ค่ะ ค่ะมีโอกาสตั้งจุด
ครับ
stop loss ไหมสำหรับตัวนี้
ตัวนี้นะครับจุด stop loss นะครับขอลึกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในแง่ของตัวกรอบขาขึ้นของเขาเนี่ยจะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่13
ค่ะ
บาทนะครับถ้าหลุด13
ค่ะ
บาทจะเป็นสัญญาณขายทางเทคนิคครับผม
ค่ะก็เป็นหุ้นแนะนำในเชิงของการเก็งกำไรนะคะในช่วงนี้เองส่วนหุ้นที่ลงทุนถือมาในระยะกลางระยะยาวในพอร์ตของคุณผู้ชมนะคะจะบริหารจัดการพอร์ตยังไงดีนะคะก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะตอนนี้เราเปิดสายให้ถามหุ้นแล้วนะคะตอนนี้มีสายของคุณนิตยาเข้ามารอแล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านหากว่าโทรติดแล้วปิดเสียงทีวีก่อนแล้วฟังจากเสียงโทรศัพท์แทนนะคะคุณนิตยาสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมีตัว TTCL ค่ะที่ต้นทุน37 บาทนะคะบ่ายนี้จะไปต่ออีกได้เปล่าคะแนวรับแนวต้านไงคะ
ค่ะน่าจะเป็นลักษณะการเก็งกำไรนะคะสำหรับตัวของ TTCL ค่ะต้นทุน37 บาทราคาหน้ากระดาน36 บาท 50 สตางค์ค่ะ
ครับก็เป็นลักษณะของการ เก็งกำไรนะครับเพื่อคาดหวังนะครับการฟื้นตัวที่แนวรับสำคัญนะครับของเส้น200 วันนะครับซึ่งตัวของ TTCL นะครับหรือว่าตัวโตโยไทยนะครับในแง่ของการไซด์เวย์ตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าตัวของปริมาณการซื้อขายเนี่ยเริ่มสูงขึ้นนะครับเพราะนั้นคาดหวังนะครับการ rebound ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่39นะครับถึง 39.5 นะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับเพราะว่าในแง่ของตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นลักษณะของการทดสอบแนวรับสำคัญอยู่ซึ่งเชื่อว่ามีโอกาสดีดกลับขึ้นไปได้นะครับแนวต้านอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
39 ถึง 39.5 ครับผม
ค่ะต่อที่สายคุณฝนค่ะคุณฝนสวัสดีค่ะ คุณฝนเชิญค่ะ
ค่ะ คืออย่างเงี้ยซื้อ BCH ไว้นะคะ โรงพยาบาลนะคะ ซื้อไว้ที่8บาท80 ตอนนี้9บาทกว่า ไม่ทราบว่าแนวต้านอยู่ตรงไหน ควรขายหรือถือต่อค่ะ
ตัวไหนนะคะ
BCH ค่ะ โรงพยาบาล
ค่ะซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ
8บาท80 ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ 9บาทกว่า
เป็น
ไม่ทราบว่าถือต่อหรือว่าขายดี
ลักษณะของการลงทุนใช่ไหมคะถือยาวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ลงทุนนะคะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของ
ขอบคุณนะคะ
BCH นะคะราคา9บาท15 สตางค์มีกำไรแล้วนิดหน่อยนะคะถือต่อได้ไหมคะหรือว่าดูจากกราฟแล้วหวาดเสียวนิดนึง
ก็ในแง่ของแรงซื้อที่เข้ามาในช่วง2วันนะครับก็ถือว่าเป็นแรงซื้อที่น่าสนใจมากๆนะครับตัวนี้ ยังไม่มีสัญญาณขายเกิดขึ้นนะครับคิดว่าน่าจะมีเรื่องใหญ่รออยู่
ค่ะถือ
นะครับก็คิดว่าถือต่อนะครับถ้า
เรื่องใหญ่นี้น่าจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่าคะ
ไม่หลุด เรื่องดีครับเรื่องดีครับเพราะในแง่ของตัว เทคนิคนะครับถ้ามี volume เนี่ยใส่เข้ามานะครับมันแทนเงินที่เข้ามานะครับลงทุนในตัวหุ้นตัวนี้นะครับแนวรับสำคัญที่ต้องระวังนะครับก็คือ
ค่ะ
8.20 นะครับอาจจะต้องทนกับความเสี่ยงตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่ภาพใหญ่เราเชื่อว่าแรงซื้อที่เข้ามา2วันนี้นะครับ
ค่ะ
มีเรื่องดีรออยู่
ค่ะ
นะครับ
ถือก่อนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าขึ้นไปแล้วไม่รู้จะขายตอนไหนก็โทรเข้ามาใหม่นะติดตามในรายการ
ครับผม
Stop Loss ทุกวันรับรองค่ะว่าจะมีนักวิเคราะห์มาจัดพอร์ตให้กับคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวไปที่สายถัดไปนะคะเดี๋ยวขอเป็นสายสุดท้ายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ฮัลโหล
เชิญค่ะถามได้เลยค่ะ
จะถามในเรื่องของ TMB อะค่ะ ติดอยู่ที่9บาท54ตอนนี้จะทำยังไงดีคะ
ค่ะ ติดเท่าไหร่นะคะ
9.54 ซื้อมานานแล้วค่ะ
ทหารไทยเหรอะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ
ครับสำหรับตัวของ TMB นะครับคือ
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าราคาที่9บาทเนี่ยคือในแง่ของตัวพื้นฐานของเขาเองนะครับมันไปไม่ถึงอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของตัวทิศทางนะครับการเคลื่อนไหวในรอบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปแถวๆ 2.80 เท่านั้นนะครับ3บาทยังยากเลยนะครับเพราะในแง่ของตัวผลการดำเนินงานที่ประกาศออกมาเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่เมื่อเทียบกับตัวของหุ้นขนาดใหญ่นะครับในกลุ่มแบงค์นะครับ
ค่ะ
TMB ยังมีเขาเรียกราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะนั้นในแง่ของการ
อืม
เก็งกำไรหรือว่าการซื้อลงทุนนะครับของ TMB เนี่ยเราคิดว่าถ้าเลือกได้นะครับอาจจะต้องไปดูหุ้นตัวอื่นแทนนะครับผมซึ่งผมคิดว่ารอบนี้นะครับ
ค่ะ
2.80 จะเป็นแนวต้านสำคัญเท่านั้นเองครับ
ถ้าสมมติว่าคนที่เขามีต้นทุนหุ้นสูงๆอยู่แล้วติดมายาวนานแบบนี้จะต้องบริหารพอร์ตยังไงคะ
ก็ในแง่ของราคากับต้นทุนที่ติดอยู่เนี่ยผมคิดว่าต้อง เหมือนกับทำใจและทิ้งเอาไว้อะครับเพราะว่า9บาทนี้ผมว่า มันไม่มีทางที่จะถึงในช่วงสัก5หรือว่า10ปีนี้เลย
อืม
นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับกับ9บาทจริงๆครับผม
ค่ะ
ยกเว้นว่านะครับ TMB เนี่ยมีแรงขายเกิดขึ้นแล้วก็ลงไปแถวๆ 2.10 นะครับอาจจะใช้ตรงนั้นเนี่ยเป็นราคาที่ซื้อถัวเฉลี่ย
อืม ซื้อเพิ่มเพื่อถัวให้9บาทเนี่ยลงมานะคะทุนลงมา
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็แนวต้านหลักหรือว่าแนวต้านสำคัญก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.60 ถึง 2.8 เท่านั้นนะครับไกลกว่านี้ผมคิดว่าโอกาสที่จะขึ้นไปยากมากครับ
ค่ะก็เอาใจช่วยนะคะนักลงทุนทุกท่านบริหารจัดการพอร์ตนะคะถ้าหากว่าตัวไหนมีปัญหาก็ลองค่อยๆแก้ถ้าหากตัวไหนอาจจะอยากลงทุนใหม่ก็ค่อยๆพิจารณาคิดที่รอบคอบทุกครั้งก่อนที่จะลงทุนหรือว่าชมในรายการ Stop Loss ของเราเราก็จะเชิญนักวิเคราะห์มาสดช่วงเช้าช่วงบ่ายเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นแต่ว่าทางที่ดีคุณผู้ชมต้องทำการบ้านด้วยตัวคุณผู้ชมเองด้วยนะคะส่งท้ายในช่วงนี้ค่ะคุณธีรศักดิ์คะอยากจะให้ปรับกลยุทธ์แนะนำนักลงทุนทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็ในแง่ของ ทางเทคนิคเองนะครับเชื่อว่าการขึ้นโดยที่ตัวของ
ค่ะ
SET Index เองเนี่ยมันไม่มีการเซตตัวหรือว่าการพักเลยนะครับความเสี่ยงเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาคือตอนนี้เนี่ยข่าวร้ายเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับทำให้ทิศทางหรือว่าตัวของแรงเก็งกำไรในหุ้นรายตัวเนี่ยยังมีอยู่นะครับเพราะนั้นความเสี่ยงนะครับหรือจุดที่ต้องระวังนะครับก็คือ 1,520 นะครับสำหรับ SET Index ในระยะสั้นถ้าหลุดแนวรับดังกล่าวลงไปนะครับผมเชื่อว่าในแง่ของแรงขายเนี่ยน่าจะมีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ดูแนวรับที่ 1,500 นะครับเป็นแนวรับแรกที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะช่วงหุ้นขาขึ้นแบบนี้อะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างคะ
ก็ในแง่ของความเสี่ยงนะครับก็ดูเรื่องของ1นะครับฟันโฟกับเรื่องของตัวทิศทางค่าเงินนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทนะครับกำลังสร้างฐานนะครับที่บริเวณ 31.10 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีการดีดตัวหรือว่ามีสัญญาณการอ่อนค่าเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเม็ดเงินที่เข้าซื้อก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ เก็งกำไรแล้วก็มีโอกาสที่จะไหลกลับคืนไปยัง เป็นเหมือนกับแรงขายออกมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะก็คือจับสัญญาณค่าเงินบาทนะคะส่วนฟันโฟต่างชาติล่ะคะดูเหมือนยังคงซื้อสุทธิต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ ก็ตัวของการเข้าซื้อนะครับอาจจะเป็นการทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ตัวของแรงขายที่เกิดขึ้นในแง่ของรายย่อยในประเทศเองเนี่ยขายไม่เยอะนะครับเพราะนั้นขึ้นแก๊ปมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือในแง่ของการลงเนี่ยเราเห็นว่าฝรั่งเนี่ยยังเป็นเน็ตบายอยู่เพราะนั้นการลงอาจจะยังไม่รุนแรงนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของ
ค่ะ
การขึ้นต่อจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้นักลงทุนเนี่ยอึดอัดนะครับก็ต้อง
ค่ะ
ระมัดระวังแล้วก็ต้องควบคุมนะครับในแง่ของจังหวะแล้วก็วางจุด stop loss ในหุ้นเก็งกำไรด้วยน่าจะเป็นจุดที่ดีนะครับ
ค่ะนี่ค่ะคำแนะนำจากทางด้านของคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะนักเทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ค่ะวันนี้ทางรายการ Stop Loss ต้องขอขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามการวิเคราะห์ของคุณธีรศักดิ์ได้นะคะในรายการ Stop Loss ถ้าหากว่าเป็นช่วงเย็นนะคะก็ช่วงประมาณสัก 4:30 น.ประจำวันพฤหัสบดีค่ะแล้วก็เป็นประจำวันศุกร์ก็จะมาศุกร์เว้นศุกร์ด้วยนะคะติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT อีกสักประมาณ1ชั่วโมงข้างหน้าเราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss ด้วยนะคะช่วงนี้ THANAWAN PANTHACHOT คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB พร้อมทีมงานทุกคนต้องลากันไปก่อนขอให้โชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ